สวัสดีจ้า ยายรีขี้บ่นสิพามาก้อยหนังจ้ะ หนังต้มไว้แล้วเด้อจ้ะ เคยกินบ่ ชูรสจ้ะ น้ำปลาจ้ะ เกลือจ้ะ ข้าวคั่วจ้ะ สองช้อนเลย พริกป่นจ้ะ บักนาวจ้ะ นาวจ้ะ เคยกินบ่จ้ะพี่น้อง แซ่บเด้อจ้ะ เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ หอมจ้ะ หอมที่หั่นไว้ ใบมะกรูด ต้นหอม สีหอมจ้ะ ซิมจ้ะ เพิ่มน้ำปลาหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยจ้ะ แซ่บจ้ะ ก้อยหนังเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ